เรามาตามนกหลุดนะคะไอ้เจ้าดังมันหลุด อยู่ต้นไม้ต้นโน้นจะจะกลับกล้อง บนต้นไม้ต้นไหนดังลงมาแล้ว ไม่ลงเลย ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง กำลัง เล่นพักเคใหญ่ ไหนซูมไปนี่เห็นเงาเงานี่นี่ นี่ นั่นสนุกยายไม่สนใจอะไรเลย ดัง ลงมาแล้วโลกแล้ว นั่นไงนั่นไงไอ้เจ้าดัง มาลงมาหาแม่แล้ว เอาถ้วยรอ <laughs> นี่ละมาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีปฏิกิริยาแล้ว มาเร็วเร็ว มาลงมา เร็วเร็ว โอ้หลอดหล่น มาบนหลังคาบ้านเก่าแล้วมาเข้าบ้านเร็ว ดัง มา โอ้ เข้าไหมเอา ดัง มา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  เร็ว เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว มาเร็วเร็วอ่ะเร็ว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  เข้ามาเข้ามา เข้าบ้านเราไหมลูก เดี๋ยวแม่ออกไปรับนนก้อยแล้วค่ะมาดังมา กินไหม ลงมาเร็วลงมาเร็ว มาดังมา เจ้าหนูดังค่ะ ดังลงมาแล้ว ลงมาไหมหาแม่ไหมคะ โอ้โห หาแม่จ๋าแล้ว ลงมาแล้ว มาแล้วมา มาแล้วมา ลงมาแล้ว ดัง ลงมาเร็ว หาแม่จ๋าแล้ว หาแม่จ๋าแล้ว ดังเร็ว เร็วเร็วลูกเร็ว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  ดัง ดัง มาเร็วมา เร็วมา เอ้ยแม่กระผิวปากบ่เป็น <laughs> ได้แล้ว ลงมาแล้วค่ะ <laughs>